ด้วยเพื่อนเอ๋ยตัวแพงซะด้วย แพงซะด้วยแพงซะด้วยแล้วก็ขอเต็มช่องไปเลยเพื่อนเอ้ยเหลือช่องหนึ่ง มับขอให้เรียบร้อยครับผมสวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมสปาร์ตันนะวันนี้อยู่กับเกมเสือน้อยร้อยลีลาของเรานั่นเอง น่าจะไปกับทุน 10,000 บาทวันนี้ผมจะมาเล่นสูตร อะไรเอ่ย <laughs> สูตรล่อเสือออกจากถ้ำนะผมจะเริ่มไปที่ไม้10 บาท30 หมุนนะ ถ้า30 หมุนนี้ไม่มีเสือเข้านะถ้าเสือไม่แจกอั่งเปาผมจะ ขึ้นไปที่ไม้ร้อยนะมาดูว่าสูตรนี้จะเด็ดจะดวงสักแค่ไหน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาก่อน10 บาท ไหลไป เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะมาไว ไหลไปก่อนเพื่อนไหลไปก่อนอย่าเพิ่งมานะ อะไรมันจะวูบวาบดีขนาดนั้น ให้ขึ้นไม้ร้อยก่อนนะขอขึ้นไม้ร้อยก่อนแล้วค่อยมานะ ไป ได้อยู่ ยาวไป แล้วอีก4หมุนสุดท้ายแล้วอีก3หมุนสุดท้ายแล้วเหลืออีก2หมุนสุดท้ายแล้วอีกเหลืออีก1หมุนหมับเขาให้เรียบร้อยครับผม มา ขึ้นไปที่ไม้ร้อยครับผม มับเขาให้ มับเขาให้ มันนั่นไงเป็นไงล่ะผมบอกแล้วว่าผมของจริงว่ะ เฮ้ย มันของจริงว่ะเฮ้ย ขออีก2ดอกเท่านั้นนะเพื่อนแล้วก็มับเรียบร้อยครับผม 3,000 นอๆมาก่อนเปิดหัวค่อนข้างสวยครับผม มา แล้วก็ลดลงครับผมเหลือ10 บาทเหมือนเดิม แล้วก็ไปอีก30หมุน ออโต้กันไปยาวๆครับผมอย่าลืมเปิดโทโบกันด้วยเด้อ <laughs> ของมันต้องมีนะโทโบเนี่ย ยก ไป ยาวไปไปได้ เก็บวายไว้เยอะๆนะเกมเสือเกมงัวเกมหนูนะเก็บวายเยอะๆยิ่งเก็บวายเยอะก็ยิ่งจะได้ตัวแพงนะ ส่วนมากออกแต่ส้มนะของผมไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรกับส้มหรือเปล่าแล้วก็จังหวะนี้มายังไงเนี่ย216 บาทก็ยังมาวะ เฮ้ยคนมันจะมาทำยังไงมันก็มาวะ นะ มาเหลืออีก2หมุน หมดเรียบร้อยครับผม ขึ้นไปที่ไม้โอ้ย500 200ครับผมมา จะมาหรือเปล่ามับเขาให้ มับเขาให้ มับเขาให้ มับเขาให้ยังไม่มายังไม่มีหรือว่าเธอไม่ดีพออะไรครับเนี่ย คำคมก็มาว่ะ มาหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อยเฮ้ยเอาไปไหนวะเสือไปใส่ล่ะ เสือไปใส่ล่ะ มาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าทำทรงนะ โอ้ลีลาจัดเลยว่ะ เฮ้ยโอ้มายังไงล่ะครับผมโอ้โหแล้วตัวนี้แพงไปด้วยรถเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับผมเราจะยังไงเอ่ยและจะยังไงต่อแล้วจะโอ้โหมาเต็มแถวเลยเว้ยเจ็ดเค16,000ไปครับหน่อ super mega win ครับผม ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อนเอ้ย สวยงามพระราม8สวยจริงไม่ติงหนังแล้วก็เอาเบิ้ลว่ะเฮ้ยเบิ้ลว่ะแน่ ชอบเบิ้ลเหรอ อ๋อโหแล้วรถไม้พอดีแล้วเบิ้ลเฉย แล้วเหมือนจะตัวแพงเลยนะ อย่าบอกนะเข้าตัวแพงอ่ะโอ้โห นึกว่าชอบเบิ้ลวะโธ่ ไปยาวยาว เสือยังไม่เข้าถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้าเสือเข้าก็ต้องหมุนใหม่นะ ต้องรู้ว่าเสือจะเข้าหรือเปล่าถ้าไม่เข้าเราก็ไปที่ไม้300ต่อครับผม มา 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 มาเหลือ10หมุนสุดท้าย มา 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 เหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยครับผมไปยาวครับผมยาวครับผม ไม้300จังหวะนี้ออโต้เอ้ยไอโต้ไม่ต้องอุ้ยปั่นมือครับผมปั่นมือครับผม มาหน่อย มาหน่อยเพื่อนเลย มาหน่อยโอ้โห6,000ครับผมมายังไงครับเนี่ย แต่เสือไม่ออกครับผมไปต่อครับผม <laughs> โอ้โหมันสดจริงๆวันละมาอีก 6,000 ครับผมมา เอาให้สุดแล้วหยุดกับ คำว่าหมดตูด เอาให้สุดแล้วหยุดกับคำว่าหมดตูด เจ็บทุกดอกแล้วบอกเพื่อนเลิฟจังหวะนี้แล้วก็มาครับผม ส้มสมหวัง4ช่องแล้วเหลืออีก2ช่องสุดท้ายแล้วก็หมับเรียบร้อยครับผม 9,000 นอๆไปเบาๆไปเพื่อนเอ้ย เบาๆไปไม่ต้องรีบไอ้นายโอ้โห ฉันนี่ไม่รีบเลยตอนนี้ขึ้นมา 40,000 แล้วฉันไม่รีบเลยฉันบอกตรงๆตอนนี้ มันสุดจัดว่ะเฮ้ย โอ้โห มาอย่างไวครับผม ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ยาว ยาวเพื่อนยาว ไปเพื่อนมา เริ่มเล่นมาเยอะก็เริ่มเสียวๆเหมือนกันนะ มา มั่นใจในสูตรของเรานะ <laughs> ต้องมั่นใจนะสูตรของเราเราต้องมั่นใจนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมอีกไหมกันแล้ว เฮ้ยแจกหรือเปล่า มาหน่อยเพื่อนเลย เอาหน่อยเข้าหน่อยเอาหน่อยอย่าปล่อยให้พี่รอนานรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไปแล้วจังหวะนี้ปาทัดครับผม ขอเต็มแถวเต็มกระดาน ขอเต็มแถวเต็มกระดานนะเพื่อนเอ้ย ฉันขอเต็มแถวเต็มกระดานแล้วก็บบเรียบร้อยครับผมมาอีก20,000นอนเนาะ super mega win อ๋อ อ๋อ อ๋อมันสุดว่ะเฮ้ย มันสุดว่ะเฮ้ย ไป ไหลต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ยาวไปครับผม โอ้ยวายเป็นแถบ เธอบอกได้แค่แอบเป็นเพื่อนกันมาโทษอะไรครับเนี่ย เฮ้ย หนึ่งหมุนสุดท้ายโอ้โหวายสวยๆเลยว่ะ super mega win ครับผมได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ มาครับผมไม้500จังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่า เอาหน่อย มาหน่อย จะมาหรือเปล่า โอ้โห มันดูเงียบๆวะ ไปไปไป เฮ้ยเรียบร้อยครับผมมาตัวแพงซะด้วย ตัวแพงซะด้วยเพื่อนเอ๋ยตัวแพงซะด้วย แพงซะด้วยแพงซะด้วยแล้วก็ขอเต็มช่องไปเลยเพื่อนเอ้ยเหลือช่องหนึ่ง มับขอให้เรียบร้อยครับผม อะไรครับเนี่ย40,000บ้าไปแล้ว What the fuck What the fuck อีกนิดโอ้โหแล้วมา80,000ครับผมจังหวะนี้ แล้วขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง โอ้โหมันเดือดว่ะมันได้อยู่นะ มับ มับเลข6หมุนเลข5หมุน เลข2หมุนสุดท้ายของงามเพื่อนได้เรียบร้อยครับผม มาขอหนักๆหน่อยเว้ย ขอหนักๆหน่อยเว้ย จะจบแบบเท่ๆไหมยางออกรันเวย์ไปเลยครับผมมาหรือเปล่า มาหน่อย โอ้โห ใจสั่น ใจสั่นเมื่อได้พ่อแฟนเก่าเอาอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วดอกนี้ 20,000นะ โอ้โหแล้วผมบอกเลยว่า เศร้าครับผมเสือไม่มาไม่เป็นไรครับผม <laughs> โอเคเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปใหม่นะ สำหรับใครอยากให้ผมเล่นสูตรไหนแนวไหนคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปจัดไป